ใครรู้บ้างเอ่ย ต้นนี้ชื่อต้นอะไร แนะนำหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูน้อง ทรีคิง ต้นนี้นะคะ Syngonium Three King ต้นนี้ มะนารับมาได้แล้วประมาณ สอง เดือน ก็คือรับน้องมาอยู่ด้วยเนี่ยประมาณ สอง เดือน ตอนนั้นเนี่ยน้องมีอยู่ประมาณ สาม ใบ ตอนที่รับมาค่ะ เขามีอยู่ประมาณ สาม ใบใช่ปะ แล้วก็ตอนนี้น้องเขาก็เติบโตดีเห็นปะ น้องเขาก็เติบโตดีใช่ไหมคะ มะนาก็คิดว่าจะเอ่อมาดูตัววัสดุปลูกก็คือจะมาเปลี่ยนตัววัสดุปลูกเขาอะค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่มะนาพบก็คือ นี่ค่ะ มะนาได้ของแถมมากับน้องด้วย ต้นนี้คือต้นอะไร ใครรู้บ้างเอ่ย เขาอยู่กันมาตอนไหนมะนาก็ไม่รู้นะ รู้แต่ว่าเนี่ยตอนนี้เขาเติบโตแล้ว คือความที่เวลาเรารดน้ำอะ เราก็ไม่ได้ดู ดูตรงตัวกระถางอะ แต่วันนี้พอหยิบออกมาปุ๊บก็เจอต้นนี้เลย ก็เลยเดี๋ยวจะมาแยกเขานะคะ ลงกระถางปลูก ไม่แน่ใจว่าน้องคือต้นอะไรอะค่ะ ใครรู้บ้างบอกที อันนี้มะนาวไม่รู้จริงๆ แล้วก็ส่วนทรีคิงต้นนี้เดี๋ยวมะนาวจะเพิ่มวัสดุปลูกเขาแล้วก็จับน้องคนนี้ย้ายออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะ พอดีว่ามะนาวมีวัสดุปลูกอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะลงมือเลยแล้วกัน ขอเอาเขาออกจากกระถางเดิมก่อนออกมาแล้ว ต้องย้ายน้องคนนี้แบบเบาๆมือ ต้นนี้คือต้นอะไรใครทราบบ้างบอกมานาที น้องใบเขาแข็งแรงมากเลยนะคะ แล้วก็สวยด้วยแหละ อยากรู้อ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ ประเภท begonia หรือเปล่า น่าจะเป็นพวก begonia หรือเปล่า ใบเขาคล้ายๆพวก begonia แต่เขาเป็นสีเขียวอะ ไม่มีลวดลายอะไรเลย หรือจะเป็นอะไร หรือจะเป็นวัชพืชหรอ ไม่สิ แกะน้องอย่างเบามือ เดี๋ยวขอ จัดการต้นนี้ก่อน อืม ใช้กระถางอันนี้เลย เอาขุยมะพร้าวรองก้นไว้ก่อน แล้วก็ เติม วัสดุปลูกอันนี้มีขุยมะพร้าว มีเพอร์ไลท์ แล้วก็มีพีทมอส เราก็ใส่เขาลงไป แถมมากับต้นไม้ขอบคุณนะคะ มีน้องแถมมาให้ด้วย ตอน ตอนมา น่าจะเป็นเมล็ดมานะ แต่น้องก็มาเติบโตอยู่กับมะนาวเขาก็มาเติบโต ไม่รู้จริงๆอ่ะ จะเป็นวัชพืชหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรหรอก ปลูกไว้ก่อน วัชพืชเลยจะสวย ขนาดนี้ ได้อยู่ นี่ สวยอยู่ ไม่อยู่กลางกระถางด้วย อ่ะ โอเค ใครรู้ว่าต้นนี้ชื่อต้นอะไรรบกวนคอมเมนต์บอกมานาหน่อยนะคะ ไม่มีความรู้จริงๆเรื่องนี้ต้นนี้ ไม่รู้จักเลย รู้แต่ว่าน่าจะ น่าจะสวยแหละ โอเค เรามาทำน้องทรีคิงต่อ รองก้นกระถางด้วยขุยมะพร้าวกับมะพร้าวไว้ก่อน แล้วก็เติม ต้นไม้เนี่ยบางทีเราก็ต้องคอยสังเกตเขาด้วยแหละ ว่าบางครั้งเนี่ย พอนานๆไปอะค่ะ วัสดุปลูกเขาอะเขาก็จะขาดพวก วัตถุอินทรีย์ต่างๆที่จะเป็น อาหารที่มีประโยชน์สำหรับเขาอะเราก็ มาลองเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางหรือว่าเติมย้ายดิน ย้ายวัสดุเปลี่ยนวัสดุอะไรอย่างเงี้ยก็ลองสังเกตดูนะคะ เนี่ยมะนาวก็จะประมาณนี้แหละ ดูว่าอะไรที่ พอที่จะทำให้เขาแบบ เติบโตได้ดีอ่ะเราก็ ลองดูนะคะ ถ้าเราสังเกตอ่ะยังไงเขาก็ ไม่ไปจากเราหรอก อ่ะเสร็จแล้วย้ายกระถางแค่นี้แหละ คือวันนี้หลักๆเลยเนี่ยเห็นอันนี้ เห็นอันนี้ก็เลยจะมาย้ายออกก็เลยได้โอกาสเปลี่ยนดิน เปลี่ยนดินให้กับทรีคิงต้นนี้ด้วยเพราะว่าเขาก็เจริญเติบโตได้ประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ย้ายกระถางเพราะว่ากระถางนี้ก็ยังน่าที่จะเหมาะกับเขาอยู่นะคะ ก็ สำหรับต้นนี้ฝากอีกทีนึงนะคะใครรู้ว่าเขาชื่อต้นอะไรแนะนำมะนาหน่อยนะ ขอบจะขอบคุณมากๆเลยอะค่ะ นี่อ่ะดูชัดๆ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ติดตามรับชมคลิปของมะนานะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้ามะนาจะมาปลูกต้นอะไรย้ายกระถางอะไรหรือว่าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆชมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของมะนาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มะนาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีจ้า อย่าลืมบอกเขาหน่อยนะว่าน้องชื่ออะไร